สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านที่ว่างๆก็มาดูแรนดอมต่อไปกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรจะเป็นพลังงานของใครบ้าง ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะเผื่อ FC ที่เข้ามาติดตามทีหลัง ก็จะบอกว่าทุกแรนดอมที่ทำขึ้นมาเป็นดวงสุ่มนะ ไม่ใช่ดวงใครดวงคนใดคนหนึ่งนะ ฉะนั้นอย่าถือว่าเป็นดวงของตัวเอง แล้วก็ไปครุ่นคิดเสียอกเสียใจหรือผิดหวังหรือใดๆก็ตามนะ ฟังเอาไว้เป็นเพื่อไปเป็นคิดพิจารณญาณเองนะว่ามันใช่แค่ไหนนะคะ แล้วก็ถ้าใครคลิปไหนที่มันตัดก่อนก็ไปดูติดตามตามที่ช่องทางที่ได้บอกเอาไว้นะคะ กดที่โปรไฟล์มันจะมีลิงก์พาไปนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกๆคลิปนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปนะคะ ยังไงก็จะทำคลิปออกมาให้ตลอด แล้วก็ส่วนใครไม่ตรงบอกได้เลยว่าพลังงานต่อไปหรือคลิปอื่นๆอ่ะมันมีตรงแน่นอน เพราะพยายามจะดึงพลังงานที่มันแตกต่างกันออกมานะ แต่พยายามจะดึงที่มันเด่นๆเนาะ มันจะได้ตรงกันหลายๆคนหลายๆท่านนะ ส่วนในคลิปนี้มันจะเป็นพลังงานโดยรวมของความคิดนะ มีคนคนหนึ่งเขาอยากมีคำถาม อยากจะถามอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้คุยกันละ อาจจะอยู่ห่างไกลกันละ อาจจะออกมาจากความสัมพันธ์ละ มีความคิดถึงมากมาย มีคำถามในใจหลายคำถาม มีคำพูดหลายคำพูดที่อยากจะพูดคุยนะ แต่ไม่ได้พูดคุย มาดูกันว่าเขาจะถามอะไรนะ แล้วก็เขามีความรู้สึกอย่างไร เหมือนมีความอึดอัดมากมายอยู่ในใจของเขานะคะ มาเช็คพลังงานกันก่อนนะ ใครตรงไม่ตรง มาดูกันว่า คนคนหนึ่งนะ เขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงเลยแหละ มีเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะคะ การงานเขาโดดเด่นอยู่ แล้วก็เป็นที่รู้จักนะ ส่วนอีกคนนึงก็มีแต่ความรักความมั่นคงเหมือนกัน มีความมั่นคงต่อความรัก แล้วเหมือนเขาจะรอคอย รอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยให้ใครติดต่อเข้ามา รอคอยความรักความรู้สึกที่มันเหมือนกับจมปลัก แล้วก็หยุดนิ่งกันไปนะ เขาก็มีความเสียใจแล้วก็มีความรอคอยซะมากกว่านะ ซึ่งอาจจะเป็นความรักที่เขาเป็นคนที่มั่นคงระดับหนึ่งที่มั่นคงในความรักนะ พลังงานแรกก็คือว่าตอนนี้มันจะมีคนคนหนึ่งที่เบื่อหน่ายมากๆ ไม่สนใจอะไรสิ่งรอบข้างแล้วอะ เขาก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะรอคอยเหมือนกัน ก็แสดงว่าสองคนเนี้ยเขารอคอยกันและกันอยู่ แต่ยังไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ take action นะ ไม่ได้เจอกัน เขามัวแต่คิดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะ คนหนึ่งก็เบื่อไม่อยากสนใจอะไร คิดแต่เรื่องของอีกคนนึงนะ คิดแต่เรื่องความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว มันไม่มีความสุขอะอยู่ตัวคนเดียวอะมาโสดแล้วทำไมเขาถึงได้แต่คิดถึงวันเวลาเก่าๆนะ ที่มันได้จบกันไปแล้ว เพราะความรักความผูกพันมันยังมีต่อกันอยู่มากมายนะคะ ถ้าคิดถึงกันมากๆ เป็นพลังงานที่มีความมั่นคงแน่วแน่ บอกได้เลยว่ามันจะสื่อถึงกันได้นะ เป็นพลังงานที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันนะ เป็นพลังงานที่มีความมั่นคง ถ้าคิดถึงกันมากๆนะ ต่างคนต่างคิดถึงอะ มันจะสื่อถึงกันได้ไม่ว่าคนใดคนหนึ่งนะ ยิ่งใครที่ทำบุญทำกุศลหรือเป็นคนที่มีจิตใจดี บอกได้เลยว่าคุณจะส่งพลังงานถึงอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยนะ แต่เขาจะรับรู้ไหมก็อีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นคนที่ยังมั่นคงกับคุณ มีจิตสัมผัส มีสัญญาณที่คอยรับส่งกันเป็นคู่บุญคู่กรรมกันมาในอดีตชาตินะอันนี้จะส่งถึงกันได้นะคะ แล้วมันจะมีการ take action อย่างมั่นอกมั่นใจอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าคุณทั้งสองคนน่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่มีอะไรที่คุณต้องไปทำ ต้องไปแก้ไข ต้องไปจัดการในชีวิตนะ ต่างคนต่างต้องไปจัดการในชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต้องไปมุ่งมั่นในสิ่งนั้นก่อน เลยไม่ได้เจอกัน แต่รักกันคิดถึงกันมากๆนะคะ เป็นพลังงานนี้นะ ใครตรงก็ฟังต่อกันนะคะ ใครไม่ตรงก็ฟังต่อได้ถ้าอยากจะฟังนะคะ แล้วก็นั่นแหละเป็นคนที่อีกคนนึงก็ใจจดใจจ่อที่รอคอยนะ ที่จะรอคอยในวันที่จะได้เจอกันจะได้เจอกัน เพราะมีความรักความมั่นคงต่อกันนะ พลังงานเนี้ย แต่เขาอยู่ห่างไกลกัน อาจจะเป็นเพราะโชคชะตา โชคชะตาอาจจะมีการทดสอบหรืออะไรบางอย่างที่เขาทั้งสองยังมีวิบากกรรมที่ยังไม่ให้สุขสมหวังกันในณช่วงนี้ตอนนี้นะ อีกคนนึงมีความมั่นคงมาก มั่นคงต่อฝ่ายหนึ่งนะ อาจจะเป็นมั่นคงต่อความรักต่อฝ่ายหญิงก็ได้ เป็นฝ่ายชายก็ได้นะ และเขาก็ต้องมุ่งหน้ามุ่งตา ตั้งหน้าตั้งตา ทำในสิ่งที่จำเป็นที่สุด ในสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนณตอนนี้นะคะ ต้องเดินทาง ต้องเปลี่ยนแปลงอะชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นมาอยู่กับเขาได้นะ มันยังไม่มั่นคง แล้วก็แต่เขามีความมั่นคงต่อความรักนะ แต่อาจจะไม่มั่นคงต่อการงานการเงินหรือสถานภาพ ความสุขนะตอนนี้เขาก็เลยยังไม่อยากดึงใครคนนั้นเข้ามาในชีวิตนะ แต่ความเป็น Devil เป็นความเป็นที่ความเสน่หาหรือลิขิตชะตาชีวิตอะทั้งสองคนยังไปไหนกันไม่ได้ ยังหลุดพ้นกันไม่ได้ อีกฝ่ายหนึ่งบอกแล้วว่ามีการรอคอยนะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องรอคอย บางทีพลังงานนี้อาจจะเป็นพลังงานที่ยังไม่เคยเจอกันนะ แต่คิดว่าทำไมรู้สึกว่าเขารอคอยใครจังเลย หรือคุณอาจจะคิดว่าถ้าเป็นคุณนะ รอคอยคนใดคนหนึ่งที่มาเติมเต็มในชีวิต รอคอยอยากจะดูอยากจะพบเจอว่าใครคือคู่ชีวิตของคุณอะไรประมาณนั้นนะ รอคอยว่าใครคือคู่แท้ของคุณที่จะเข้ามาเติมเต็มที่จะเข้ามาอยู่ด้วยกันไปจนสิ้นลมหายใจอะไรประมาณนั้น แต่ถ้ารู้จักกันแล้วก็จะมีการรอคอยให้มีการวนกลับมานะ ถ้าไม่ได้เจอกัน คุณจะรู้สึกว่าคุณรอคอยใครก็ไม่รู้ที่คุณไม่รู้ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไร แต่แค่รอคอยว่าอยากเจอเนื้อคู่จังเลยอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนอีกคนนึงก็ไม่เขาจะมุ่งมั่นมุ่งหมายนะ ตั้งใจที่จะทำอนาคตให้ดี มีความมั่นคง ซึ่งบางคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำงานงกๆไปเพื่อใครไปทำไมอะไรเงี้ย เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเหรอ หรือเพื่อคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ย บางคนถ้ารู้จักกันแล้วก็นั่นแหละ มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แต่อยู่ห่างไกลกันนะ อีกคนนึงก็มีความเสียใจ ถ้ารู้จักกันแล้วก็คือมีความเจ็บปวดนะที่ออกมาจากความสัมพันธ์นะ แต่ความพิศวาสมีความมันจะมีด้ายแดงที่ผูกกันน่ะนะ ไม่ว่าจะรู้จักไม่รู้จักเคยเห็นหน้ากันหรือเปล่า มันจะเป็นความผูกพันที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงว่า ทำไมคุณเหมือนกับโหยหาใครบางคนจังเลย อาจจะรู้จักกันหรือไม่ก็ตาม แต่ทำไมถึงคิดว่า ฉันจะต้องมีโอกาสได้เจออีกคนนึง ไม่ว่าจะเป็นคนในฝันคนในสเปคหรือไม่ก็ตาม คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณรอคอยเกิดขึ้นนะ แล้วมาดูต่อกันว่า คนที่มีความรอคอยแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจที่เขาคิดว่าเขาต้องมีเนื้อคู่แน่ๆ เขาบางคนที่รู้จักกันก็พร้อมที่จะเข้ามาในตอนที่พร้อมในตอนที่มันใช่ คนที่ใช่มันจะเข้ามาในเวลาที่ใช่ที่ถูกต้องนะ ส่วนคนที่เจอกันในเวลาที่ไม่ถูกต้อง มันจะมีเหตุการณ์ต่างๆให้พลัดพรากออกไปจากกัน ถ้ามันไม่ใช่เวลาที่สมควรนะคะ อันนี้คือโชคชะตาชีวิตรักนะ แล้วก็ส่วนคนที่รู้จักกันแล้ว ความผูกพัน การรอคอยมันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน เขาไม่มีทางที่จะไปไหนได้นะ ถ้าคุณกับเขาได้เจอกันแล้ว เคยรักกันแล้ว หรือบางคนได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาสักระยะหนึ่ง ไม่ว่าจะสั้นหรือจะยาวนะ ยังมีความผูกพันยังไปไหนไม่ได้ แล้วบางคนก็ไม่คิดจะมีใคร เพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเขามันไม่น่าสนใจ เขามัวแต่ใจจดใจจ่อเรื่องของการงาน การเงิน และภาระหน้าที่ที่เขาต้องทำ หรือมัวแต่คิดถึงคนที่อยู่ในใจเขานั่นเองนะ แล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งมันจะมีโอกาสให้ได้ไปพบเจอกัน มีโอกาสให้ได้กลับมาพูดคุยในความสัมพันธ์ มีโอกาสให้ได้รักกันนะ เจอกันมันจะมีโอกาสอย่างนั้นเกิดขึ้น เขามั่นใจแล้วก็เขาจะทำให้ได้นะ ถ้าไม่มีโอกาสเขาก็จะหาทางทำให้ได้ เหมือนกับว่าเขามั่นใจอย่างนั้นอะเพราะว่าเขามั่นใจที่หัวใจเขาไปอยู่กับอีกคนนึงแล้วนะ เขาแค่ฝากไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมา มันเป็นความผูกพันที่บางคนก็บอกออกมาไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ได้แต่ทำหน้าที่ของตัวเองอาจจะหนักหนา ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆนานาการเงิน หรือเรื่องต่างๆนานาที่มันมารุมเร้านะ อาจจะเป็นฝ่ายชายก็ได้ที่เจอปัญหานี้หนักกว่าฝ่ายหญิงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ความคิดถึงอุปสรรคต่างๆที่เขาได้พบเจอ เขาเจอหนักหนามากนะ แต่ ความคิดถึงอ่ะมันก็มีมากเช่นกัน มันเลยเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจที่เขาต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะ เพื่อจบภารกิจนี้แล้ว คุณกับเขาจะได้เจอกันสักทีนะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ ดูเหมือนว่าการที่คุณทั้งสองอะถ้ามาได้เจอกันแล้วอะมันจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ว่าคุณทั้งสองจะมีหน้าที่การงานที่รู้จักคนทั่วไปเยอะแยะมากมาย หรือจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงใดๆก็ตาม แต่ถ้ามาอยู่ด้วยกันทั้งสองคนน่ะจะมีความน่ารัก จะมีความมุ้งมิ้ง จะมีความออดอ้อนกันอยู่เสมอ แม้ว่าถ้าต่างคนต่างทำงาน มันจะมีความเด็ดขาดในการกระทำในพฤติกรรมที่แสดงออกนะ แต่เวลาอยู่ใกล้กันน่ะจะเหมือนกับอ่อนหวานมุ้งมิ้งเกิดขึ้นนะคะ และแล้วมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ที่คุณทั้งสองไม่คาดฝัน เพราะว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปโดยไม่รู้จุดหมายปลายทางว่าเมื่อไหร่มันจะสำเร็จ เมื่อไหร่ทั้งสองจะเจอความรักสุขสมหวังมีความสุขกันเกิดขึ้น ต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุด บางคนก็ทำงานหาเงินแบบตั้งหน้าตั้งตา ทำให้งานตัวเองสำเร็จ ทำให้เงินบริหารการเงินเข้ามาให้มากที่สุดนะ ก็เพื่ออะไร เพื่ออนาคต เพื่อความสุขของตัวเองและครอบครัวนั่นเองนะ และแล้วมันก็ถึงเวลานะ ถึงเวลาที่เหตุการณ์อะไรที่มันจะเกิดขึ้น แบบคุณไม่ได้คาดคิดเอาไว้มาก่อน นั่นก็คือความสุข ความมีครอบครัวของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะ ความสุขสมหวังที่คุณรอคอยหรือไม่ก็ตาม บางคนไม่เคยเจอกันก็จะได้พบเจอกับความสุข แต่บางคนที่ได้พบเจอกันแล้ว ที่ได้วางแผนในอนาคตร่วมกันแล้ว มันจะมีช่วงเวลานั้นเกิดขึ้นนะ โดยที่คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้เร็วขนาดนี้ บางคนคิดว่าอาจจะใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่งก็ตาม ถ้าใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานช่วงที่ผ่านมา บอกได้เลยว่าในระยะช่วง 3-4 เดือนนี้นะ มันจะทำให้ชะตาชีวิตการเงินการงานของคุณเปลี่ยนแปลง และความรักเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี การเงินของคุณจะสำเร็จตามมานะ เศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นก็ได้โดยที่คุณไม่คาดฝันนะทำให้คุณทั้งสองได้พบเจอกันเร็วขึ้น งานจะสำเร็จเร็วกว่าที่คาดหวังไว้นะ ความสำเร็จใดๆก็ตามที่คุณคิดไว้ว่ามันจะใช้เวลาเนิ่นนาน มันจะสำเร็จและกระชับชิดขึ้นมานะ กระชั้นชิดช่วงเวลาขึ้นมา ทำให้คุณมีความสุขได้เร็วกว่าที่คุณกำหนดไว้นะคะ และความรักความอึดอัดอะไรก็ตามที่คุณเคยพบเจอมานะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคต่างๆนานา มันจะได้ลดลง ถดถอยลง ทำให้คุณได้เจอคนที่คุณรอคอยเร็วขึ้นนะคะ การงานที่บอกไปแล้วว่ามันจะสำเร็จเร็วกว่าที่คุณคาดหมาย คาดการเอาไว้นะ มันจะสำเร็จไปได้ด้วยดีด้วยนะ ซึ่งคุณอาจจะไม่คาดฝันว่ามันจะรวดเร็วขนาดนี้ แล้วก็สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นมานะคะ กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และเป็นความเปลี่ยนแปลงที่มีความมั่นคงเกิดขึ้นด้วยนะ ต่างๆนานาที่คุณไม่คาดฝัน มันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะ โดยเฉพาะเรื่องความรักและการเงิน ไพ่ความสุขก็เกิดขึ้นนะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นความมั่นคงเกิดขึ้นแล้ว ใครที่รอคอยความรักที่มั่นคง รอคอยการงานที่มั่นคง และคุณก็เป็นคนที่มั่นคงต่อความรัก แล้วก็เอาจริงเอาจังในเรื่องของการงาน มันจะสำเร็จนะ อะไรที่มีความวุ่นวายในอกในใจ มันกำลังจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี คุณสามารถแก้ปัญหาเอาชนะไปได้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากที่ขึ้นมาติดต่อกันนะคะ ส่วนใครที่ไปศึกษาหาความรู้ที่อยู่คนเดียว เอามาเปลี่ยนแปลง บางคนก็หาช่องทางในการเล่าเรียนเพิ่มเติมเพื่อเอามาศึกษาหาช่องทางในการเงินต่อยอดในการงานเพื่อให้ก้าวหน้า มันก็จะสำเร็จนะ และคุณก็จะเก่งขึ้น คุณจะมีช่องทางที่ทำเงินได้ดีขึ้นด้วยนะ มีความสุขเกิดขึ้นในใจ มีความสุขมากมายเกิดขึ้นจริงๆนะ ไพ่ confirm มาแล้วว่า ไม่ว่าสิ่งที่คุณอยากได้ มันคืออะไร คุณจะได้มานะคะ และแล้วบางทีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยติดค้างในใจที่มันเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นไปในทิศทางที่ลบหรือแย่นะ คุณสามารถที่จะปล่อยวางหรือลืมมันไปได้ บางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะดื้อดึงเกินงามนะ คุณอาจจะลดทอนบั่นทอนลงไปนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคุณมีความรักขึ้นมาในใจแล้ว จิตใจคุณก็จะอ่อนโยนขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีความอะไรแข็งกร้าวในตัวเองนะคะ เพราะจะมีคนเข้ามาทำให้คุณมีความอ่อนโยนขึ้น นั่นก็คือความรักจะเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตคุณมีความสุขเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ส่วนใครที่รอคอยคำตอบอยู่ว่ามีคนคนหนึ่งจะเข้ามาถามเข้ามาพูดคุยกับคุณนั้น เขาจะมาถามมา action ว่าอะไรทำไมแม่หมอไม่พูดสักทีก็กำลังจะพูดนะ ก็คือ เขาก็จะมาขอความชัดเจน อยากจะถามว่าถ้าคนรู้จักกันแล้วนะ ก็จะถามว่าคุณยังรอเขาอยู่ไหม คุณยังมีความรักรู้สึกดีๆ ให้กับเขาอยู่ไหม ลดลงไหม เหมือนเดิมไหม หรือเพิ่มขึ้นไหมนะ จะมีคนเข้ามาพูดคุยถามคุณในเมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อมแล้วที่จะเข้ามา take action เขารอคำตอบจากคุณอยู่นะ ว่าคุณยังรักยังรอเขาไหม ส่วนเขายังรักและก็รอคุณอยู่คนเดียวเสมอ มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงนะ ความชัดเจนมันจะเกิดขึ้น เขาจะเข้ามาขอความชัดเจนจากคุณนะ ความรักอะไรที่มันนิ่งเงียบกันไป มันไม่ได้นิ่งเงียบนะ ที่มันอาจจะไม่มีการเจอกัน ไม่มีการ take action แต่บอกได้เลยว่ามันมีความเจริญงอกงามในจิตใจของคนทั้งสองคนนะ มันไม่ได้ตายจากกันไป มันยังงอกเงยอยู่ในความรู้สึกในจิตใจอยู่ เพียงแค่ ถ้าเป็นต้นไม้มันอาจจะหยั่งลึกไปในดินนะ รากที่มันเจริญไปเรื่อยๆ แต่มันอาจจะไม่ให้เห็น แต่ความรู้สึกของคุณกับเขามันมีความมั่นคงมากขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้เจอกันก็ตาม อันนี้ก็จะอาจจะเป็นบททดสอบของโชคชะตาว่าคุณทั้งสองคนมีความมั่นคงต่อกันแค่ไหน มีความรัก มีความมั่นคงต่อกันมากแค่ไหน ถ้าคุณทั้งสองมีความรักและมั่นคงต่อกัน ไม่เสื่อมคลาย แล้วก็ไม่ลดน้อยลง บอกได้เลยว่าชะตาชีวิตของคุณจะทำให้มีความสุข มีความมั่งคั่ง มั่นคงในชีวิตมากๆถึงที่สุดนะ จะเป็นที่อิจฉา เป็นความรักความสุขที่เต็ม10อะ ไม่มีลดหย่อนลงมานะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของชะตาชีวิตที่อาจจะให้รางวัลแก่คุณที่เป็นบททดสอบระหว่างความรักของคุณก็ตาม อาจจะเป็นอุปสรรคในความรักเกิดขึ้นบ้างที่คุณทั้งสองอาจจะได้พบเจอในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ถ้าใครไม่มีใครไม่เคยทำผิดต่อกันนั่นแหละ คุณจะได้กลับคืนมานะ มันจะเป็นรางวัลของชีวิตให้คุณทั้งสองได้มีความสุขไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความสุขในชีวิต ความรักที่มั่นคงเกิดขึ้น การกลับมาครั้งนี้โชคชะตาเป็นคนช่วยคุณนะ แต่คุณต้องพิสูจน์ให้โชคชะตาเห็นว่าคุณมีความมั่นคง มีความแน่วแน่ รักความก้าวหน้า ถึงแม้จะเจอใดๆก็ตาม เจอสิ่งไหนๆก็ตาม จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ถ้าหากคุณยังรักมั่นคงกันอยู่ มันจะมีสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็น ผลักดันให้คุณได้พบเจอกันอีกที ถ้าคุณยังต้องการเจอกันและรักกันอยู่นะ ต้องการคนเดิม ต้องการคู่เดิมอยู่ รอคอยซึ่งกันและกัน มีรักที่นิรันดร์เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนจากสิ่งที่คุณเคยไม่ว่าจะร้องขอหรือว่าคุณอาจจะต้องการให้มันเปลี่ยนแปลงจากความทุกข์ใจมาเป็นความสุขใจ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามที่คุณได้ให้คุณได้สมปรารถนาเกิดขึ้นนะ จะมีการความสุขเฉลิมฉลองให้คุณได้ชื่นใจแน่นอนนะคะ และแล้วจะบอกได้ว่าเขาก็จะมาถามว่าคุณรอเขาอยู่ไหมนะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ ถ้าคุณยังรอเขาอยู่ เขาก็พร้อมที่จะมั่นคงแล้วก็อยู่กับคุณตลอดไป ถ้าคุณไม่ตอบไม่ take action ไม่ทักหาเขา เขาก็จะเข้ามาหาคุณแล้วนะ เขาจะมาหาคำตอบจากคุณนะ เขารอคอยคุณเสมอ รอคอยว่าคุณจะทักหาเขาไหม รอคอยว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม จากที่นิ่งเงียบกันไป เขาจะ take action กลับเข้ามาแล้วนะ มันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณได้รับรู้กันและกันจากปากคุณจากปากเขานะ ว่ายังรักกันอยู่แค่ไหน ยังมีความมั่นคงให้กันแค่ไหน และแล้วคำตอบมันก็จะได้จากคุณนะ จากการพูดคุย จากการพบเจอ จากการเจอหน้ากัน ที่เขาได้รอคอยคุณ เขาจะเข้ามาพูดคุยและถามคุณนะคะ ก็อยู่ที่คุณพูดคุยกันละกันนะ ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางใด ส่วนคำตอบหรือหลังจากที่พูดคุยกันแล้ว มันจะเป็นเรื่องราวดีๆ มีความสุข มีข่าวดีเข้ามา ให้คุณได้พบเจอ ให้คุณได้มีชีวิตที่ดีต่อไป ก้าวต่อไปในอนาคตนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังนะ ขอใครที่ชื่นชอบพลังงานน้อมรับเข้าเป็นพลังงานของตัวเองได้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วก็ขอบคุณพลังงานดีๆที่คุณได้พบเจอ กดไลค์กดแชร์กดบันทึกด้วยก็ได้นะคะ สิ่งดีๆใดที่คุณต้องการก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ พลังงานนี้ขอให้ เป็นพลังงานที่ สัมฤทธิ์ผลมีความสุข ถ้าใครชื่นชอบพลังงานก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้เป็นพลังงานตัวเองที่ใครรอคอยกันและกัน หรือมีความรู้สึกว่า ตัวเองรอคอยใครไม่รู้เข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้เป็นพลังงานเนื้อคู่ที่รักกัน มีความสุขสมหวังกันเกิดขึ้น อยู่ด้วยกันส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ